โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่าหัวด้วยผลคิซึเนะครับซึ่งก็เป็นผลที่เล่นง่าย damage แรง damage เจ๋งแจ๋วผู้เล่นใหม่เล่นดี <laughs> แต่บางคนก็จะ แบบเขียนแบบด่าแล้วนะผมว่าสแปมบอกว่าเล่นได้แค่นี้อ่ะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับผมผลมันค่อนข้างจะโหดเลยนะครับผลนี้ก็เหมือนเดิมนะตัดของแต่ง stat ก็ผลของแต่งก็ แว่นโดเหมือนเดิมนะผมได้ยินเสียงมังกรข้างนอกเลยโอเคซึ่งผลเนี้ยมันก็เล่นง่ายนะครับไปเริ่มล่าเดี๋ยวผมพูดเล่นง่ายเมื่อกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เป็นผลที่เราเน้นระยะไกลก็เล่นได้นะครับโอ้ยโดนแก๊ง ถอยจากระยะมังกรหน่อยอุ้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 ย เลือดหายไปเยอะเว้ย นะครับผมมีหมัดนี้ก็ดูดเลือดเลย นานลุมอีกอะ ไม่เป็นไรครับผมผลนี้เราลุมแล้วเราก็น่าจะเล่นสนุกนะว่าผล skill ไม่ cooldown อย่างเร็วอะ เดี๋ยวผมใกล้จะเปิดเผาแล้วสวย เจ๋งดีเงี้ยผมเล่นตัวมังกรอย่างนั้นตัวอื่นนี่จะตามได้ง่ายอยู่แล้ว ปลา เห็นปะ อ๋อมาดิ ปลาอีกหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลตอนเราเปิด V4 เนี่ยค่อนข้างจะเป็นบอส raid เลยนะผมดูดิแม่งหนีกันหมดอะ อ่าฮะ อ๋อไม่ต่อ skill หรอไม่ต่อ skill หรอ เป็นไงครับ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบผลนี้นะเพราะว่าไม่ชอบเพราะมันแบบบางคนแม่งเล่นแปลงร่างเงี้ย แล้วตอนแปลงร่างแม่งน่ารำคาญมากครับผมแค่ปกติก็โคตรน่ารำคาญอยู่แล้วครับ ดูดิ
บ้า
โอ้พระสงฆ์โอ้พระเจ้า ทำไมพี่ชายเขาเดินเร็วจังเลยครับ รู้สึกอึ้งมากเลยเนี่ยใช่ป่ะ ไป เซิร์ฟออกปิงนิดหน่อยเว้ย มาว่ะ ไอ้นี่นี่ตัวโปรเนี่ย ใช่โปรจริงด้วย
กูจะแทงให้มิดเลย
skill โดนเฉยเปิดเคนไม่ทัน อุ้ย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  โอ้ยโปรโหดจัดโปรโหดจัดมา เยติก็เพิ่งเปิดตอนนี้อีกแล้วดูเลือด อ๋อมันมีสองตัว เชล ชิลเพื่อนชิล ชิลโบชิล ปะอีกได้อีกหนึ่งสวย <laughs> ชื่อวันพีซด้วย พี่ชายจะตามหาวันพีซ โย เยเตเยเต ทุกคนดูเลือดเยติดิครับ ไป ทำไมเลือดนายหายเยอะจังเลยเยติ โอ้ยเข็นแตก โอ้เล่นอัดมุมงี้แก้วนี่มันเจ๋งจริงๆเลย อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นี่เอง อุ้ย สวย 3,000 เฮ้ยเยติ อย่าเลื้อนอย่าเลื้อนเว้ยคนก็สู้อยู่เว้ย เอ้าระเบิดผมฝังไม่โดนนะเนี่ย ตายไหมตายอยู่แล้วแหละ ยามี มา เฮ้ยรู้เลยใครจะเหนือกว่ากันอ่ะมาดิดิมาดิดิมาดิดิ สแปมโหดว่ะมาดิ อือหือ มาดิมาดิ จะหนีไปไหนจะไปไหนเยติจะไปไหน เอาตายนะตายนะเรียบร้อย โอ้ มีคนสู้อีกปะเนี่ย นี่ล่ะ เอาไว้นี่ก็เยติโอ้เปิด สวย เป็นไปตามแผน มันดีๆน้อง ไปคนใหม่ด้วย เป็นไปตามแผน ใช่ป่ะ ฮะ ฮะ ป่ะ มาเราเยติเพื่อนรัก อย่างนั้นแหละเด็กดีจริงมานี่ดิ เปิดเผาไว้ด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น จะไปไหน มันจะหนีผมอย่างเดียวเลยเนี่ย หัวจัดเลยเหรอพี่บ่าว สวย ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมใกล้ได้เผานะแล้วเขาก็เปิดเผาอีกแล้ว ตอนแรกไม่โตติดลูกไฟเลย ทำไมเลือดมันรีเร็วจังเลยวะน่ะ โดนปะ น่าจะโดนนะ ยับมา เดี๋ยวเวลาถอนเลย ไอ้น้อง ว้า แสบเว้ยแม่งตอดแรงจัดอะ อือหือ โอเคผมไม่ได้เสียเวลาเยตินะเพราะตอนแรกมันเปิดเผาสู้กับผมนะครับ หนีลงน้ำเหรอใครให้ลงหืม หืม ใครให้ลงหืมไป หืม รู้งานรู้มือเลยปะ แม่งผมไม่ได้จะแบบ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ออกมาไงผมเลย reset ไม่ออกมาตอนหลัง What the heck ทำไม damage แสบจังวะเนี่ยฮะ สวย อุ้ยแต่ damage มันแสบจริงดูเลือดผมดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปแอบใส่อะไรมาพี่เนี่ยแม่ง damage ยังแสบอะ ลอง skill Z กันดีกว่า อุ้ยอย่าบอกว่าบิวนี้บิวแม่งโหดอะ น่าจะ damage ตอนที่ผมโดน soul warp โดนเผาแล้ว น่าจะใช่นะครับ นี่ไงเห็นปะ อุ้ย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  เผาเจ็บจัด นั่น ว่าแล้วผมจะเปิดตั้งแต่แรกก็ซ้ำ เปิด VC ก็ตายไป เดี๋ยวเลยเซ็ตแม่งแรงเจ็บจ้าดนะใช่ป่ะ เฮ้ยเอาอีกรอบด้วยไง รุ่นนี้ไม่พูดเล่นป่ะเนี่ย อู้ skill เกือบโดนขัดนะ แม่งยังไม่ได้ขยับเลย <laughs> โอเคซึ่งนั่นแหละเราก็เล่นรอจังหวะเช่นเคยนะครับผม เอาเปิด PVP ดิสวย แต่ว่าแม่งเผาโคตรแรงอ่ะ ต่อได้แค่นั้นแหละปะ แม่งมีมายุ่งอีกหนึ่งตัวเจ๋งจริงๆ ขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ย เปิดผิดคนไล่หนูมานี่ดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่งเล่นพาตี เล่นพาตีเหรอ หืม อะไรวะเนี่ยพาสองตัวเลยออกมาดิ ผมเห็นอีกตัวหนึ่งเปิด PVP อะนั่นไง ไปอีกหนึ่ง ข้าวหัวเยอะด้วยนะ มาเลย สวย สวย อ๋อทำไมมันแรงไม่น่าจะตีบวกนี่อย่างเดียวแน่เลย ไป แหม่เกือบตาย damage มันแรงจริงตะกี้อะ โคตรแรงอะ <laughs> มาอีกรอบไปเรื่อยเลยว่างั้นเถอะ ซึ่งนั่นแหละผมเซตเราก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะก็คือเราพยายามเน้นไอ้ skill X ล็อกของเรานะครับ อุ้ยเซตมันน่าเล่นอยู่เนี่ย เราลองบ้างดีกว่าตอนเป็นสายดาบนะครับทุกคน น่าลองดีกว่าเซตถึก damage แม่งแรงด้วย ไป แต่โดนตอบบ่อยๆมันไล่ตามผลไม่ทันเว้ย งั้นแหละต้องรีบปิดให้ได้ในช็อตเดียวนะครับ โอเคผลนี้เนี่ยก็คือเราเน้น skill C ลงเสร็จปุ๊บเรา spam skill X นะ เน้น skill X เนี่ยเพราะ skill X คือ skill ตัวแบกของเราเลย X Z C เห็นปะ จับเสร็จปุ๊บก็กด F ต่อได้มัน bug ได้ด้วยนะเนี่ย bug ยังไม่แก้อีกเหรอวะ ถ้า skill X โดนคือจบเห่ 100% การันตีนะครับ โอเคเอาละครับผมก็ดูทรงไม่น่าที่จะมีคนสู้นะ ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามผมก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย